ครับ วันนี้ผมวิวัฒน์เจริญพานิชสิริรองหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์พร้อมกับคณะกรรมการนะครับ มาลงพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ซึ่งตรงจังหวัดสระแก้วนี้เราไม่มีผู้สมัครเขตนะครับ แต่ว่าเราเป็นผู้สมัครบัญชีรายชื่อ เพราะฉะนั้นหมายเลข 42 ของพรรคไทยศรีวิไลย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวสระแก้ว ซึ่งเรามองเห็นแล้วว่าเป็นพื้นที่ที่สำคัญนะเป็นจุดยุทธศาสตร์นะครับ ที่ดูแลทางด้านประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วย เพราะฉะนั้นการที่จะบริหารจัดการให้จังหวัดสระแก้วได้ดำเดินไปด้วยการที่พัฒนา สิ่งสำคัญที่สุด ก็คือ ชาวพี่น้องสระแก้ว เลือกพรรคไทยศรีวิไลย์ ที่เราจะประสานผลประโยชน์ต่างๆนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจะดึงเงินจากต่างประเทศเข้ามาสู่ประเทศเรา สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญครับ เพราะว่าเศรษฐกิจของเรานั้น เวลานี้เนี่ยถ้าหากว่าใช้วิธีกู้ หรือใช้วิธีขึ้นภาษีหรือขึ้นราคาสินค้า ประชาชนจะเดือดร้อน เพราะฉะนั้นพรรคไทยศรีวิไลย์จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนำเสนอแนวนโยบายในเรื่องการหาเงินจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตั้งบ่อนคาสิโนสำหรับที่จะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาในเมืองไทย แทนที่คนไทยจะออกไปเล่น ในบ่อนต่างประเทศนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วถ้าเราดำเนินการได้ เราจะตั้งเป็นศูนย์ Entertainment Complex อันนี้สำหรับนักเล่น ต่างประเทศธรรมดา แต่ถ้าเป็นซูเปอร์ VIP ขนเงินมาคนละ100-200 ล้านเนี่ยเข้ามาเล่น ตรงนี้ครับมันจะทำให้รายได้ของเราเนี่ยเกิดขึ้นเป็นมหาศาลนะฮะตั้งต้นไว้ว่าเป็นแสนล้านหรือเป็นล้านล้านด้วยซ้ำไปด้วยประชาชนครับ เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของบัตรคนจน ปรับให้เป็น 3,000 ครับอสมอปปลนะครับ คนพิการ แล้วก็เงินผดุงเกียรติสำหรับทหารผ่านศึก ซึ่งเขาปกป้องดูแลชายแดนหรือพื้นที่แผ่นดินของไทยเรา อันนี้เราทิ้งเขาไม่ได้ ให้เดือนละ 3,000 เหมือนกันหมด แต่สำหรับผู้ชรานั้นเราจะต้องปรับให้ได้เป็น 5,000 บาทต่อเดือน นี่คือสิ่งที่เป็นที่มาของเงินที่จะมาใช้จ่าย ทุกพรรคการเมืองพยายามพูดอยู่นั่นแหละ เสนออยู่นั่นแหละ ก็คล้ายๆกันครับ แต่เขาไม่เคยพูดถึงที่มาของเงินเลย เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาไม่กล้าที่จะไปแตะบ่อน เขาจะไม่กล้าที่จะไปแตะหวย ของเรานี่พร้อมจะเอาหวยขึ้นบนดิน แล้วก็ทุกฝ่ายได้ประโยชน์หมด ประชาชนก็ได้ประโยชน์ ผมไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมน้ำมันจะต้องแพง นะฮะ แก๊สจะต้องแพง แล้วก็ค่าไฟจะต้องแพง เพราะอะไรครับ ก็เพราะนี่แหละครับ เป็นเหยื่อของนายทุน พรรคเราไม่มีครับ เข้าไปปุ๊บ 3 เรื่องนี้ถูกแก้ทันที น้ำมันจะต้องต่ำกว่า 40 บาทครับ เหลือ 25 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็สำหรับแก๊ส 250 บาทต่อถัง และสิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องของค่าไฟฟ้าต้องต่ำกว่า 4 บาทต่อยูนิต อย่าบอกนะครับว่าแก้ไม่ได้ ถ้าบอกว่าแก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องไปเลือกเขา เลือกพรรคไทยศรีวิไลย์ครับ แก้ได้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นผม ขอวิงวอนให้ชาวสระแก้วได้มองเห็นถึง ประโยชน์ของการเลือกพรรคที่ถูกต้อง และพรรคไทยศรีวิไลย์หมายเลข 42 ขอฝากไว้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ